สวัสดีครับผมตลกดักแด้เชิญยิ้มครับตอนเช้าวันนี้นะฮะ วันนี้วันนี้วันที่สิบหกครับวันหวยออกขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผมยืนอยู่ที่พระนอนตาหวานองค์ใหญ่วัดบางจากปากเกร็ดความยาวห้าสิบแปดเมตรความสูงสิบแปดเมตรจ้ะเนาะ ก็จะมาบอกให้ท่านมาร่วมบุญกันนะเนาะ อ่ามาร่วมบุญกันเช่นว่านี่ปูนี่ นะลูกละหนึ่งร้อยบาทมาซื้อที่หน้างานได้เลยนะปูลูกละหนึ่งร้อยบาทนะจ๊ะนี่แต่ส่วนนี้เมื่อวานนี้คนมาบริจาคมายี่สิบลูกครับก่อนอนุโมทนาคนที่เอาปูนมาถวายสร้างพระนอนด้วยนะเขาบอกว่าเขาบนไว้แม่เขาหายก็เลยเอาปูนมาเอาปูนมาถวายสาธุปูลูกละหนึ่งร้อยบาทนะครับแล้วก็ อิฐหินปูนทรายเนี่ยกรรมการก็ได้ใส่ถังไว้ถังละห้าสิบบาทเองเนาะเออแล้วก็ยังมี อ่าอิฐหินปูนทรายก็มีที่ดิน ที่ดินนี่ซื้อติดไปนวมไปเลยนะฮะนะฮะเราจะได้มีที่ดินอยู่กันที่ดินก็ตารางวาละหนึ่งร้อยหรือว่าตามกำลังศรัทธาเนาะ อ่าแล้วก็ท่านใดจะมาเสริมบารมีหนุนดวงผมแนะนำให้นะ หลวงพ่อเนี่ยองค์ใหญ่ แล้วท่านพระครูกิตินนทคุณท่านเจ้าวาดวัดบางจากเนี่ยก็ได้สร้างหัวใจไว้ นะมีหัวใจแล้วก็มีช่องอยู่ด้านบนตอนนี้กำลังอยู่ที่พระนอนตาหวานตรงนั้นมีช่องอยู่ด้านบนนะท่านก็เขียนแผ่นทองเขียนชื่อนามสกุลจำวันเดือนปีเกิดได้ก็เขียนใส่ไปที่หัวใจ ชีวิตจะเจริญรุ่งเรืองนะนะฮะสูงส่งชีวิตไม่ตกต่ำแน่นอนเพราะว่าเราอาศัยบุญบารมีเนาะองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยฮะ เดี๋ยวเขาจะ เอาขึ้นไปด้านบนยกขึ้นไปด้านบนนะมีทั้งพิธีพุทธพิธีธรรมทำพิธีนะชื่อท่านจะอยู่นั้นตลอดไปเพราะว่าหัวใจท่านจะอยู่ด้านบนเขาไม่เอาลงนะนอกจากจะเสื่อมไปในพันปีร้อยปีอะไรก็ว่ากันไปนะครับอ่ะเรามาเสริมบารมีกันนะครับ อ่าบางท่านถามอ่าแล้วครอบครัวดักแด้ทำมาอ๋อมาทำหมดแล้วครับนะลูกสาวภรรยาลูกเขยมาหมดให้มาทำหมดคนละสองครั้งสองครั้งนะครับอ่ะส่วนด้านนี้นะครับมานี่มานี่หน่อยกี่นาทีแล้วหนู
หนึ่งนาทีกว่า
อ่ะ นี่ช่างกำลังทำงานอยู่ไหมมาช่างกำลังทำงานนะเดินดีๆนะ นี่ตอนนี้ช่างกำลังทำงานอยู่ด้านบนนะเร่งเลยครับนะฮะนะฮะตอนนี้ใช้คนงานประมาณสิบกว่าคนนะครับนี่ช่างกำลังทำงานใส่เสื้อแดงอยู่เนาะนะนี่พระนอนตาหวานพวกมาที่พระนอนตาหวานตรงนี้นะ นะขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพพระนอนตาหวานความยาวห้าสิบแปดเมตรความสูงสิบแปดเมตรนะอ่ะแล้วถ้าเสร็จสิ้นเนี่ยนะจะสวยงามมากก็ยังอีกเยอะนะจะมีหลังคาหลังคาเสร็จสวยนะครับนะนะมาที่นี่นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้อีกหน่อยนึง แล้วก็นี่ใครมีโอกาสนะทอมจะมีปัจจัยสร้าง สร้างถ้ำใต้องค์พระนอนเนี่ยเดี๋ยวจะมีถ้ำมาสวยงามมากนะครับแล้วก็เพื่อเป็นเพื่อเป็นที่เพื่อเป็นที่ ทำของบุรพาจารย์นะครับหล่อไฟเบอร์กลาสจำนวนยี่สิบห้าองค์อ้าวใครจะมาเป็นเจ้าภาพพระองค์ละ ห้าหมื่น บาทนี่อย่างนี้ก็หลวงปู่สวงนี่ใครจะมาทำบุญก็ นะห้าหมื่นบาทนะครับเราจะหล่อให้ทันทีนะครับนะโน่นหลวงพ่อโอภาสีครับอันศักดิ์สิทธิ์หลวงพ่อคูณบริพุทโธหลวงปู่ฟั่นนะครับมีเยอะครับหลวงปู่ดูหลวงพ่อปานหลวงพ่อกลวยนะครับอ่ะ ผมก็บอกถ้าจะทำมานี่ก็ มาหาผมก่อนก็ได้แล้วเดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปที่กุฏิหลวงพ่อทุกสิ่งทุกอย่างนะฮะจะหล่อพระ แล้วก็ อ่าจะมาซื้อที่ดินอะไรเนี่ยผมบอกอยากจะเจอหลวงพ่อนะอยากจะเจอหลวงพ่ออยากจะมาบริจาคสร้างพระนอนใหญ่ๆเยอะๆต่างๆนะก็แล้วแต่คุณนะหรือจะห้าบาทสิบบาทหลวงพ่อรับหมดนะก็มาหาผมได้ผมจะเป็นโฆษกพระนอนนี่ยิ่งเสาร์อาทิตย์ยิ่งเจอผมนะผมไม่ไปไหนอยู่ที่พระนอนเนี่ยมาช่วยท่านอยู่ถวายเสียงท่านอยู่นะ อ่าส่วนท่านที่
สามกว่าแล้วจะสี่แล้ว
อ่าไม่เป็นไรอ่าสามบาทใช่ไหมอ่า บอกเบอร์โทรหน่อยนะ ศูนย์เก้าสาม หนึ่งสี่ห้าเจ็ดศูนย์ศูนย์ศูนย์เบอร์ดักแด้เชิญยิ้มนะสอบถามได้อะไรได้ภายในวัดได้พอจะรู้ก็ตอบนะไม่รู้ก็ตอบแต่ว่าบางครั้งบางคราอาจจะติดยากหน่อยเพราะว่าดักแด้อยู่เครื่องขยายเสียงต้องพูดตลอดเวลาเครื่องเสียงมันดังเนาะอ่ะแล้วก็ฝากไว้นิดนึงครับวันที่สิบห้าพฤศจิกายนเป็นวันศุกร์นะทอดกฐินวันนั้นเป็นวันลอยกระทง ประมาณสี่โมงเช้าก็ทอดกฐินเย็นก็ลอยกระทงกันมาร่วมงานกฐินกันนะจ๊ะอ่ะผมก็คงจะอยู่หน้างานแล้วนะอ่ะทางนี้ทางนั้นนะครับถ้าท่านอุปัชฌาย์ท่านพระครูกิตินนทกุลท่านเจ้าวาดวัดบางจากปากเกร็ดก็บอกดักแด้ช่วยประชาสัมพันธ์หน่อยเพราะว่าอ่า เราไม่ค่อยมีสื่อนะไม่ค่อยมีสื่อนะครับนะ และอีกหนึ่งอย่างใครจะทำโรงทานเนี่ยติดต่อพี่ปุ๊หน้างานเนี่ยเลยพี่ปุ๊พี่เงาะในโบสถ์นะตู้วัตถุมงคลในโบสถ์แล้วก็พี่ปุ๊ที่อยู่หน้าห้องหลวงพ่อแล้วก็คุณหนิงก็หน้าตู้วัตถุมงคลเหมือนกันอ่ะดักแด้เชิญยิ้มวันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับเข้าภาษาก็วันอาสาฬหบูชาวันที่สิบเก้า ใช่ป่าวสิบเก้านะ <laughs> จากหน้าใจว่ายี่สิบสองวันนี้มาทำบุญกันนะจ๊ะเข้าภาษาขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้เป็นเศรษฐีกันทุกคนโรคภัยไม่มีนะทำการงานอะไรทะลุปุโป่งไม่ติดไม่ขัดนะครับอ่ะมาสร้างพระนอนองค์ใหญ่วัดบางจากสาธุจ้ะ